คุยเพลินเมืองไทย
กลับมาคุยเพลินเมืองไทยกันต่อค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องเพลินๆหรือบางคนอาจจะไม่เพลินก็ได้เพราะเป็นเรื่องของพุงก้มลงมาดูพุงตัวเองเขาบอกว่าเวลาลงพุงมากๆเนี่ยเราจะเซ็งมากเลยว่าทำยังไงจะกำจัดไอ้เจ้าพุงที่มันมายุยอยู่ตรงท้องของเราเนี่ยทำยังไงต้องถามท่านนี้เลยวันนี้แขกรับเชิญของเรามาอีกแล้วบอกได้เลยมาทีไรแล้วมีสาระประโยชน์มาฝากรุ่นใหญ่วัยเพลินทั้งนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์สุกฤกษ์สูตินรีแพทย์ค่ะสวัสดีอาจารย์คะ
ครับ ชอบมาก สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์หมอครับ
ผมสวัสดี
อาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์
อ้าวทุก
คร
ครับ
คนก้มลงมาดูพุงตัวเองแบบพอพูดปุ๊บเขาแมวทันที
ับ
ไม่แมวเลย ไม่แมวเลย
เหรอ
อาจารย์หมอบอกต้องมีบ้าง
ต้องมีบ้างใช่ไหม
อืม
แสดงถึงศักยภาพของผู้มีกิน
อื ม นะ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 
อืมอืมอืม
อืมเห็นไหมอาจารย์บอก
ปัญหาลงพุงเขาบอกมันเป็นอันดับต้นๆเลยของรุ่นใหญ่วัยเพลิน
เดี๋ยวก่อน คุณหมอ
ครับ
เวลาไปอินเดียนะถ้าผู้หญิงคน
ก็ต้องลง
คุณผู้หญิงคนไหนเดินมาแล้วผอมน่าจะถูกดูถูกอย่างมากเพราะผัวเลี้ยงไม่ดีถ้าคนไหนมาแล้วโอ้โหมีเนื้อออกมาสามสี่ก้อน
เหรอ ปรินซ้ายปรินขวา
ทุกคนก็จะยกย่องสรรเสริญอุ้ยบ้านนี้ happy family ผัวเลี้ยงดี
อ่า
อ้าวอาจารย์สมัยราชวงศ์ถังอ่ะ
เออ
ผู้หญิงราชวงศ์ถังถ้าจะสวยในคางต้องสองชั้น
หยางกุ้ยเฟยนี่ต้อง
โอ้เหรอ
เดี๋ยวนี้นี่เอาออกเลย
เรียกว่าพ่วงพ
มันีค้างตือบ่า
เอาออก
ว่า
แต่สมัยนั้นเนี่ยอายุไขเฉลี่ยมันน้อยกว่าสมัยนี้เยอะนะครับเพราะว่าพอ
อ๋ออายุสั้น
ใช่แล้วพอพออ้วนมีความสุขรูปร่างกันได้แล้วก็จากโลกเร็ว
อ๋อ ค่ะ
ก็จาก
หน่อย
อ๋
เลย
อ๋อไม่เอาดี
อ
เห็นไหม
กว่านะ
เราจะสังเกตเห็นว่าทำไมเอาเอาอินเดียก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไทยนะทำไมถึงอ้วนลงพุงคนอินเดียนี่กินหวานมากเลยนะ
อ่ะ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 
อ๋ออย่างนั้นเหรอเห็น
ใช่ใช่ใช่
อาหารเขาเรียกหวาน
มันกินแกงกะหรี่อ่ะ
แป้งหนักเหรอเออ
หวานทั้งนั้นนะ
ก็กินแป้งกับแกงกะหรี่นะอาจารย์หมอ
นึกว่าหนักแป้ง
ครับ
เออ
อาจารย์หมอไม่ชอบมาเกิดขึ้นกับพวกวัยเพลินอย่างเรา
อร่อยมาก
เออ
เรื่องของเรื่องของเรื่องเป็นงี้ครับเราต้องนั่งมองก่อนนะว่าลงพุงเนี่ยคนไปคิดถึงเรื่องไขมัน
ลงพุงเนี่ยอาจารย์
อืม
ว่าถ้ากินไขมันเยอะมันลงพุงซึ่งไม่จริง
ไม่จริง
อ่า
เรื่องจริงก็คือแป้งกับน้ำตาล
อ่
ถู
เพราะ
า
ก
ว่าไขมันที่เราไปอยู่ในพุงอยู่ในตับอยู่เนี่ยเราสร้างเองทั้งนั้นไอ้
เออเออเออ
อืม
ครับ
ที่มาจากข้างนอกเนี่ยนะเป็นความเข้าใจผิดกันมานานแล้วก็ยังปล่อยไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
คือไขมันเนี่ยเข้าไปมันก็เผาผลาญได้
ค่ะ
อ่า
แต่เราเนี่ยสร้างไขมันได้เองจากแป้งและน้ำตาล
ค่ะ
นึกออกไหมครับนี่ปัญหาอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ตอนเรายังหนุ่มสาวอยู่เนี่ยเรามีฮอร์โมนเรามีฮอร์โมนจากตับอ่อนที่เขาเรียกว่า
ในการเผาผลาญ
อ่ะ
อินซูลิน
อินซูลินหลั่งมา
อินซูลิน
ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยเผาผลาญน้ำตาลนึกออกไหมครับให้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 กลายเป็นพลังงานอะไรทั้งหลายนะครับทีนี้พอเรากินน้ำตาลเยอะๆน้ำตาลเยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินแป้งเยอะๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายมันสร้างอินซูลินสู้ไม่ไหวมันก็จะต้องใช้ปริมาณไอฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยสูงขึ้นในการที่จะไปควบคุมระดับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อืม
น้ำตาล
อืม
เพราะฉะนั้นพออายุมากขึ้นเนี่ยระดับอินซูลินมันลดลงเพราะแก่แล้วนึกออกไหมครับคือเนี่ยพออายุมากใช่ไหมครับร่างกายเนี่ยสร้างฮอร์โมนทุกชนิดเนี่ยลดลง
ก็อาจารย์
ไอ้ตัวที่สำคัญที่เกี่ยวกับลงพุงก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน
อ
อินซูลิน
นะฮะพออายุมากขึ้นมันจะต้องใช้ปริมาณฮอร์โมนมากขึ้นในการควบคุมน้ำตาลซึ่งใน
ืม ครับ
อ๋อ
ที่สุดเนี่ยเราก็สร้างไม่ไหวก็เลยกลายเป็นเบาหวานเห็นไหมแต่ก่อนคนไทยไม่ค่อย
อ๋
อ๋อมันมาจากตรงนี้เอง
เป็นกันเลยนี้เป็นกันเยอะเราต้องเข้ามาวัยเพลินที่บางคนเรียกว่าวัยทอง
ฮะ
เนี่ยวัยทองอะไรลดลงนะครับ วัยทองเนี่ยฮอร์โมนเพศชายลดลง
ครับ
ฮอร์โมนเพศชายที่เรียกว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะเวลาฮอร์โมนเพศชายลดลงมันจะไม่เผาผลาญไขมันที่ร่างกายเก็บสะสม
อ๋
อื
นะ
อ
ม
แล้วกล้ามเนื้อก็จะลีบลงพอกล้ามเนื้อลีบลงไขมันก็ไปเกาะแทน
มันก็ มันก็ป่อง
ครับ
นะไขมันก็ไปเกาะตับ
อืมอืมอืม
นะครับ ถ้าเรามานั่งมองเนี่ยว่าเอ๊ะร่างกายเรามันมันสะสมไขมันได้ไงเราต้องนึกก่อนเวลาเรากินแป้งกับน้ำตาล นะแป้งกับน้ำตาลทุกอย่างอยู่นะ
ครับ
ร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นกลูโคสในร่างกายนั่นก็คือระดับน้ำตาลและถ้าเกิดมันมากขึ้นมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับ
อืม
อ๋อ
ว้าว
ต่อจากไขมันที่ตับมันก็จะเป็นไขมันที่พุง
อ๋อมันจะไปทั้งตับทั้งพุง
อ๋อ
ไขมันที่ตับมีมีโทษอะไรบ้างครับ
คือ มีครับเพราะว่าตับเราเนี่ยเป็นอวัยวะสำหรับล้างพิษนะ
ใช่
อืม
เวลาเรามีพิษอะไรต่างๆเข้าไปเนี่ยตับมัน
ตับจะ
จะ
ล้างพิษ
ช่วยเยอะ
ดีท็อก
ถ้าตับนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันโดนไขมันไปเบียดบังที่ไปแล้ว
ไปห่อหุ้ม มา
อ๋อ
จำนวนหน่วยที่จะล้างพิษก็จะลดลง
ทำงานไม่เต็มที่
พื้นที่
ใช่ครับพื้นที่เสียถูกต้องไหมครับ
พื้นที่ลดลงไป
อ๋อ
มีอะไรที่เราไปทานเพื่อล้างไขมันที่ตับ
โดยปกติแล้วเรามักจะแนะนำให้กินแป้งกับน้ำตาลให้น้อยลงเพื่อให้ของใหม่เข้าไปน้อยแล้วเราเอาออกให้เยอะขึ้นโดยการออกกำลัง
น้อย ออกกำลัง
อ่
กายหรือหรือว่า
กาย
า
ทานอาหารซึ่งช่วยเผาผลาญอาหาร นอกจากนั้นและตัวที่ตับเราจะทำอย่างไรเราก็อาจจะต้องให้สมุนไพรบางชนิดภาษาอังกฤษเรียกว่า milk thistle ผมไม่รู้แปลมาไทยว่าไงเป็นเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง
มันเป็นดอกไม้
คลายๆอย่างนั้นแหละครับ milk thistle นะฮะ milk thistle เนี่ยเป็นสมุนไพรฝรั่งเวลากินเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ด้อกมิลทิเซล มิลทิเซล อื
อืม
มันก็ไปที่ตับก็ทำให้ตับเราสดชื่นขึ้น
ม ค่ะ
มันก็จะไปเอาไขมัน
ทำให้ไขมันนั้นหลุดตัวออกไป
ครับผม
ของไทยเรามีฮะ
อ๋อ
นะ
ของไทยเรามีสามชนิดมาปนกันบดปนกัน
อะไร ขมิ้น
ไม่ใช่ครับ มะกอกไทยมะกอกพิเภกแล้วก็ มะขามป้อม
ครับมะขามป้อมเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมากมากยิ่งกว่าวิตามินซีเ
แห้ง เห็นไหม อ่า
เหรอ
พราะ
ถามมา
ฮะ
ฉะนั้นถ้าเกิดตามที่คุณนิรุตบอกเนี่ยอันนี้ก็เชื่อถือได้อีกอันหนึ่งก็คือโดยปกติเนี่ยบางทีเนี่ยสมุนไพรไทยเขายังไม่ทำวิจัยสมุนไพรฝรั่งมาทำวิจัยมาก่อนเพราะ
อ่า
ใช่
อ่า
ฉะนั้นเวลาเราโค้ดเราก็โค้ดของฝรั่งแต่พอบอกแบบนี้ผมก็คิดว่าใช้ได้
อ่า น่าจะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเพราะว่าดอกไม้ฝรั่งเราไปหาก็ลำบาก
ใช้ได้ครับ
มิลทิเซลหายาก
บ้านเราเนี่ยมีอยู่แล้วง่ายๆมะกอก
เนี่ย
อืม
ไทยมะกอกพิเภก
มันแปรรูปมาเป็น
มะขามป้อม เราไปทำแห้งป่นมาส่วนผสมเท่าเท่าเท่ากันเสร็จ
แคปซูลอ๋อ ค่ะ
ทำเป็นแคปซูลทาน
อ่ะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าไปเกาะที่ตับเสร็จแล้ว
โอ้
ครับ
ไงต่อเรียกมาเกาะตรงไหนต่อ
ก่อนที่พุง
จากตับมันมันไม่ที่มันเยอะเออไม่เหลือแล้วก็ไปเกาะที่พุงแทนเพราะฉะนั้นไอ้พุงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระยะสุดท้ายของคนที่จะไอ้นั่นแล้วที่ที่เผาผลาญไขมันได้ไม่ดีมันถึงไปสะสมที่พุง
มาเกาะที่พุง
มันจะพุงใหญ่
คุณหมอ คุณหมอกำลังจะหมายความว่าคนที่ลงพุงนี้มักจะมีไขมันเกาะที่ตับแล้วหรือไง
ใช่ครับ
อ๋
แน่นอนเลยครับ
มีห่วงแล้วนะ
อ
ว้ายตายแล้วจริงเหรอ
ทีนี้
เออ
ทีนี้น่า
เห็นไหมครับ
น่าห่วงน่า
ห่วงแล้วนะ
เพราะฉะนั้น
ห่วง
เพราะคุณหมอพูดอย่างเงี้ย
ถ้าเริ่มลงพุงเนี่ยแปลว่าที่ตับเนี่ยต้องมีไขมันไม่มากก็น้อยแล้ว
ต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะทีนี้เวลาที่เราจะเอาพวกนี้ออกเนี่ยมันต้องเอาออกไล่ๆกันไปเอาตับออกก่อนแล้วค่อยเอาที่พุงออก
ค่ะ
เนี่ย
นะครับบางคนไปไปไปซิทอัพซะเกือบตายนะพุงก็ไม่ยุบหรอกนะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า
แต่ต้องไม่กินใหม่เข้าไป
ใช่
แป้งกับน้ำตาลเนี่ยต้องกินน้อย
ใช่แต่ที่ตะกี้เราคุยเราคุยเรื่องวัยเพลินใช่ไหม
ครับครับ
อ่า
วัยเพลินนี่ที่สำคัญจะต้องจำไว้เลยวัยทองหรือวัยคนอายุมากขึ้นเนี่ยนอนหลับยากหลับแล้วตื่นง่ายตื่นแล้วนอนไม่หลับถูก
เออ อันนี้จริงอันนี้
มันเกี่ยวอะไร
ต้องไหมครับ
จริง
กัน
เกี่ยวสิครับเพราะช่วงเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายเราจะสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนออกมาทั้งผู้ชายและผู้หญิง
เทสโทสเตอโรน ค่ะ
ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันช่วยเผาผลาญไขมัน
อ๋อ
อ๋อ
ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลนะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อ๋อ ค่ะ
คนนอนน้อยมันก็เผาผลาญน้อย
เพราะฉะนั้นพอมันลดลงหมดเนี่ยไขมันก็ขึ้นเลยครับ
งั้นก็ต้องนอนให้หลับ
ใช่
ถ้าไม่หลับ
อ่า
แล้วช่วยต้องออกกำลัง
อ่าทีนี้
ถ้า
ยังยังยังไม่หมดนะยังมีฮอร์โมนอีกตัว
ค่ะ
ครับ
เราก็รู้ว่าฮอร์โมนที่การแก่ชราเนี่ยเขาเรียกว่า growth hormone ภาษาอังกฤษ
โกรทฮอร์โมน
อะกรอส
นะคือ
ใช่
ฮอร์โมน
growth hormone กัน
ใช่
growth hormone เนี่ยเวลามันจะออกฤทธิ์มันจะส่งสัญญาณไปที่ตับ ให้ตับสร้างสารที่ชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน ไม่ต้องไปสนใจชื่อเลยนะแต่พูดง่ายๆคือไอ้ตัวเนี้ยโครงสร้างเหมือนฮอร์โมนอินซูลิน
ค่ะค่ะ อืม
นะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมการสร้าง growth hormone
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้สูงสมองก็จะสร้าง growth hormone ต่ำถูกไหมเพราะไม่อยากมีเยอะ
อืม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 
ถูกไหมครับ
อืม
อืม
ถ้าถ้าถ้าไอตัวตัวสารตัวนี้ที่ตับต่ำสมองก็จะสร้าง growth hormone ออกมาเยอะ
เออ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอสารตัวนี้กับอินซูลินโครงสร้างเหมือนกัน
ค่ะ
ร่างกายแยกไม่ออก
อ๋อ
ฮะเข้าใจยังเข้าใจที่ผมพูดไหม
ครับครับครับฮะฮะฮะ
ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นพอเรากินแป้งกับน้ำตาลเยอะร่างกายก็ผลิตอินซูลินออกมาควบคุมเยอะ และเมื่อควบคุมไม่ได้ปั๊บเนี่ยมันต้องใช้อินซูลินระดับสูงขึ้นที่จะควบคุมน้ำตาล
ฮ่า
นั้นแต่ละวันแต่ละวันก็ออกมาเยอะแยะสมองก็คิดว่าเออคุณมีเยอะแล้วก็ไม่สร้าง
โอ
ก็ไม่สร้างไง
้ไม่สร้าง
นะครับ
เนี่ย
และที่จะต้องรู้คือว่าไอ้ตัว
อืม
growth hormone กับเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันออกฤทธิ์คู่กันจับมือกัน
อ๋อ
ถ้าจับมือกันเมื่อไหร่มันเผาผลาญไขมันหมดเลยลองดูสิหนุ่มๆสาวๆอ่ะ
อืมอืม
ไม่ว่ากินยังไงมันจะหุ่นดีเห็นไหม
ใช่จริงจริง
อ่าใช่
อ๋อ
เออเห็น
จริงจริง
ใช่
ไหมเห็นไหมเออ
จริงจริงจริง
ใช่ใช่
เพราะเขามีฮอร์โมนทั้งสองตัวดีแต่พอเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนทั้งสองตัวลงแล้วเรายังกินเหมือนเดิมและไม่ออก
จริงจริงจริง
ไม่ได้
กำลังกายมันลงแง่แง่
ต้องกินน้อยลง โดยเฉพาะมื้อเย็นนะอาจารย์ถ้ามื้อเย็นไม่ทานพุงแบนเลย
นี่ไงครับถ้าเกิดเรามองภูมิปัญญาคนโบราณเราดูพระสิ
ครับ
เขาทำการศึกษาวิจัยมาแล้วว่าพระในบวรพุทธศาสนาเนี่ยอายุยืนและเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ
เพราะ
เพราะฉันฉัน
จริง
ว่า
ฉันมื้อเดียว
เพราะว่าท่านไม่ฉันมื้อเย็น
ค่ะ
อืม
แล้วมื้อเย็นนอกจากท่านไม่ฉันแล้วท่านยังเดินจงกรมแล้วก็เป็นการออกกำลังกายนะและท่านยังแผ่เมตตางั้นคืนนั้นท่านหลับสบายฮอร์โมนต่างๆออกมาดีคนที่นอนหลับสนิทสบายนั้นรูปร่างจะดีครับ
อ๋อ
กี่ชั่วโมงครับ
อ๋อ
สักหกชั่วโมง
หก
สักหกชั่วโมง
หกก็พอเลยครับ
หกถึงเจ็ดอะไรอย่าง
นะครับแต่
คุณหมอ
นี้
แต่เรื่องของการนอนเนี่ยมันต้องเป็นเวลานอนนะไม่ใช่หกชั่วโมงฉันนอนมาตีสามแล้วตื่นเก้าโมงเช้าอันนี้ไม่ได้
เออไม่ใช่
ไม่
นะครับ
ไม่ใช่
ได้อีก
คนละเรื่องกับเพราะมีนาฬิกาเวลา
อ่ะอ่ะอ่ะ
นาฬิกาเวลาเนี่ยมันบอกว่าสามทุ่มเนี่ยร่างกายจะเริ่มสร้างเมลาโทนินให้เราง่วงเราจะเริ่มง่วงประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอ่า
ถูกแถวทีวีแต่ไม่ยอมไปนอนชอบไปโกงแถวทีวี
เอ่อแล้วก็ แล้วก็เที่ยงคืน เที่ยงคืนเราต้องหลับพอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยสมองจะสร้างฮอร์โมนทุกชนิดกันแก่ชรา
อ๋
อ๋อ
เผาผลาญอาหารอะไรต่างๆหมดเลยเพราะฉะนั้นมีคนถามว่าทำยังไงจึงจะสุขภาพดีรูปร่างดีผมตอบสั้นๆง่ายๆเลย
อ
ว่า
นอนให้หลับสนิทก่อนเที่ยงคืนแล้วปิดไฟนอนถ้าสมมติว่าเรากินมื้อเย็นเยอะๆเนี่ยกินเสร็จแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ใช้งานเลยพลังงานมันอยู่ที่ไหน มันก็ไปเก็บเป็นไขมันที่พุงกับที่ตับ
ก็อยู่แถวพุงอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกไหมฮะแต่มื้อเช้าพอเราไม่กินเนี่ยปัญหาอย่างนะพอมื้อเช้าเราไม่รับประทานเนี่ยเราจะหิวมากขึ้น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 ไปเรื่อยๆเลยพอถึงตอนเย็นกินพายุบุกแคมเลยเนี่ยอ้วน
อืม นั่นน่ะใช่
อ่ะไม่กินมื้อเช้าไม่กิน
เห็นไหม
อย่างที่พูดว่ามันไปพอกตับเอ่อทำให้มีพุงเงี้ยนะอันตรายมีเยอะไหมฮะถ้าเราลงพุง
นี่แหละครับ โรคเขาเรียกเดี๋ยวนี้แต่ก่อนไม่เรียกโรคนะเดี๋ยวนี้เรียกโรคนะโรคอ้วน
บรรจุเป็นโรคแล้ว
เออเมื่อก่อนไม่เรียกไง
ลงพุง โรคอ้วนลงพุง
อืม
เป็นอันตรายในอนาคตถ้าเกิดเป็นโรคอ้วนลงพุงจะเป็นโรคอะไรไหมจะเป็นเบาหวานตามมาจะมีไขมันในเลือดสูงตามมา
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
จะมีความดันโลหิตสูงตามมา
ครับ
อืม
จะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยง
โอ้ทุก
ครับ
จะเป็นสมองเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
อย่าง
ครับ
ว้า
และที่สำคัญที่สุดคือผู้ชายจะเป็นโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ใช่ใช่มีคนเล่าบอกว่าถ้ามีพุงเนี่ยมันจะเรื่องพวกนี้มันจะไม่ค่อยดี
อืม
เขา
อืม
ทีนี้คำอธิบายก็คือเวลาที่เราอ้วนลงพุงไขมันที่อยู่ที่พุงเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนเพศหญิง
ว่า
อ๋
หึ
ไขมันมันเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเราจึงสังเกตเห็นว่าผู้หญิงที่อ้วนๆลงพุงใช่ไหมอ้วนลงพุงความดันขึ้นพวกนี้เป็นมะเร็งมดลูกกับมะเร็งเต้า
อ
เหรออ๋อ
นมเยอะเพราะมันเป็นฮอร์โมนจากไข
อ๋อ
อ๋อ
มัน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ในขณะที่
เออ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 
อ๋ออ๋อ
ผู้ชายที่อ้วนลงพุงอ่ะพอมีไขมันสูงๆมันก็มีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะ
ครับ
เวลาสัดส่วนฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศชายก็น้อย
ครับ
พอฮอร์โมนเพศชายน้อยของสำคัญของเขามันก็ไม่ค่อยขยาย เข้าใจไหมครับ
สงสารเขาเนาะ
นาฬิกาชีวิตที่อาจารย์หมอพูดยังใช้ได้กับชีวิตประจำวันของคนในโลกใบนี้ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่าเรา
สามทุ่มเข้านอนเนี่ยผมว่าไม่เห็นมีใคร
มันเร็วไปนะ
ไม่ได้
นอน
นะก็คือก็คืออย่างนี้
ห้าทุ่มต้องว่าเต็มที่ห้าทุ่ม
อ่าก็คือก็คือต้องมีการ adapt เวลาเราพูดมันต้องมีการปรับตัว
อันเด อืมอันเดใช่
นะครับปรับตัวนะครับ โลกเราเนี่ยเปลี่ยนไปทีนี้ก็ถามว่าทำไมร่างกายเราไม่ปรับตัวตามแสงเราอย่าลืมนะว่าตามพัฒนาการของมนุษย์หรือของอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาอย่างน้อยห้าร้อยปีถึงพันปีกว่ามันจะเปลี่ยนยีนแต่ว่าแสงสว่างมันมาไม่เกินสองร้อยปีนะร่างกายเรากำลังพยายามเปลี่ยนอยู่
ค่ะ
เออใช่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 
แต่มันยังเปลี่ยนสู้ไม่ไหว
เออ
นะแต่ทีนี้ถ้าเราจะต้องนอนดึกมันก็ต้องมีวิธีการ
ใช่เอดิสันก็เพิ่งค้นพบหลอดไฟไม่กี่ปีนี้เอง
ใช่
ใช่ไหมเอดิสันน่ะเออ
ใช่ ร่างกายมันกำลังพยายามปรับตัวอยู่แต่มนุษย์เนี่ยเราจะเห็นว่าวงจรชีวิตมันเป็นร้อยปีหลายๆปีกว่าจะมันจะเปลี่ยนอีกมันอีกหลาย
อืม
generation
ใช่
นั้น
อืม
ใช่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 
generation เราถ้าเราอยากอายุยืนไม่เป็นอะไรเราก็ต้องเรียนรู้นาฬิกาชีวิตแต่เราต้องปรับเช่นเราจะนอนดึก นะ งานศึกษาวิจัยเพราะว่าถ้านอนหลังเที่ยงคืนเนี่ยบางทีมันจะนอนหลับยากเพราะมันเลย cycle ตัวเองไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่เชื่อว่าสามสี่ทุ่มเนี่ยจริงๆพี่หนิงมันจะง่วงตั้งแต่
นะ อ่า นะ
ใช่
เป็นสามสี่ทุ่ม
อ่าเป็นช่วงง่วงช่วงนั้นที่ง่วงง่วงง่วงแล้วถ้าเรานอนจะหลับ
ใช่เป็นละเป็นละเป็นละเป็นเป็น
เราเราเรากำลังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นไงว่าช่วงง่วงหรือไม่ง่วงว่านาฬิกาชีวิตบอกว่าสามทุ่มหรือสี่ทุ่มให้เตรียมตัวเข้านอนเพราะช่วงนั้นจะเป็นเวลาที่ร่างกายพักผ่อนดี
เลย
อ่ะ
ที่สุดร่างกายจะหลั่งสารนู่นสารนี่อะไรต่ออะไรออกมาชะลอความง่วงความแก่แต่ว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ย
ทำไม่ได้
มันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้
อ่า
มันก็ต้องเรียนรู้นะฮะว่าถ้าเราเรียนรู้เราก็เรียนรู้ว่าในวงจรเขาเนี่ยตอนสามทุ่มเนี่ยเมื่อ
อันแดป
อืม
แสงมันหายไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ครับ
สามทุ่มเขาก็สร้างสารชื่อเมลาโทนินออกมา
อาจารย์หมอครับ
อ๋อ
ต่างประเทศสามทุ่มเพิ่งจะดินเนอร์
ก็ใช่
โดยเฉพาะหน้าร้อนนี่แดดยังเปรี้ยง
ใช่
ใช่
อยู่เลย
ใช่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 
ใช่ใช่ทีนี้ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าไอ้นั่นอ่ะ โดยปกติแล้ว
มันแค่สั้นๆเนี่ย summer สั้น
อืมอืมอืมพวกนั้นเนี่ยมันก็จะช่วงจะเห็นว่าช่วงนั้นสุขภาพเขาไม่ค่อยดีนักฝรั่งนี่จะสุขภาพดีหน้าหนาวไปสังเกตดูดีๆ
ๆเออเออเออ
ถูก
เออเห็นไหม
ถูก
เออเออเออ
หน้าร้อนสุขภาพไม่ดีเพราะว่าวงจรชีวิตพวกนี้เสีย
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไปนะแต่ถ้าเราจะปรับ
โอ้ทำไงอาจารย์
ถามว่าเราปรับได้ไหมเราก็ต้องปรับได้ไม่งั้นเขาจะมีวิชาการมันทำไมเพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้ว่าหนึ่งเนี่ยพอแสงแดดหายสองชั่วโมงเมลาโทนินก็มาหลังจากนั้นอีกสองชั่วโมงก็หลับเห็นไหมมันเป็นวงจรอยู่
อืม อืมเป็นวงจรจริง
ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้พอถึงตอนเย็นเนี่ยก่อนที่จะถึงเวลานอนไม่ว่าเราจะนอนดึกยังไงเราก็อย่าให้มีแสงไฟกลางวันสิก่อนที่จะนอนสักสี่ชั่วโมงสมมติเราจะนอนตีสองตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ยก็อย่ามีไอ้แสงขาวๆอ่ะ
ๆอ่า
เออ
เปิดไฟก็ไม่ได้
ก็เปิดไฟได้แต่เปิดไฟประเภทที่ไฟสีสี
หลอดแดงไง
อ๋อใช่ห้อง
แดงๆอ่
warm warm light
นอนต้องเป็นอย่างนั้นห้อง
ะเห็นไหม
สี
นอนต้องเป็น
warm light
นวลนวลสีนวล
อย่างนั้น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นวล
นวล
เกือบทุกบ้านเขาเปลี่ยนเป็น warm light
อ่าใช่
เปลี่ยน
หมดแล้ว
ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปิดไฟเป็นแบบไฟ
ใช่
warm อ่ะภาษาชาวบ้านก็ไฟ
วอร์ม
warm light
warm
อ่
อ่ะสัก
ฮะ
า
สักสี่ทุ่มนะแล้วเราก็รู้ว่าพอถึงเลยตรงนั้นเนี่ยร่างกายมันไม่สร้างเมลาโทนินแล้ว
อืม
เราก็ไปซื้อเมลาโทนินกิน
อ๋
อืม
เรา <laughs> ก็ไปซื้อเมลาโทนินธรรมชาติกินซะนะประมาณสัก
อ
อ๋ออ๋อมันช่วยได้เหรอที่
เที่ยงคืน ได้ก็ที่ผมเคยสั่ง
อาจารย์ให้ตัก อาจารย์
เหรอ
ให้แหละ
ให้ตักอาจารย์ให้ตักกิน
นะเพราะฉะนั้น
เหรอ
อยู่
พอแต่มันต้องเป็นเมลาโทนินธรรมชาตินะไม่ใช่ซื้อสังเคราะห์นะ
อันนั้นธรรมชาติไหม
ธรรมชาติอยู่แล้ว
อาจารย์ให้ต้องธรรมชาติดิ
<laughs> นะครับ
อืม
พอให้ธรรมชาติเข้าไปเนี่ยเราก็ทำใกล้ๆอยู่สมมติใกล้ๆเวลานอนแล้วก็ปิดไฟให้ดีๆนะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปิดม่านในห้องเนี่ยให้มืดสนิทไม่
อืม ต้องปิดใช่
มืดสนิท
ให้แสงเข้าเลยเพราะไม่งั้นแสงแดดเข้ามาก่อนเนี่ยร่างกายตื่นเลย
ใช่
ถ้าถ้าเช่นนั้นแล้วผมว่ามีกลุ่มน้อยคนที่จะปฏิบัติอย่างนั้นได้อาชีพอย่างอาจารย์หมอบางทีก็ต้องมีงานวิจัยงานผ่าตัด
อืม
โอ้อาจจะ
อะไร
อืม
ทำไม่ได้
อาจารย์หมอไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นอนอย่างนั้น
ดารานักแสดง
นักแสดงอย่างนี้ไม่มีทาง
อืม
ผู้ที่ทำงานโรงแรมอย่างนี้ไม่มีทางบาง
เออนักร้อง
อืม
คนเข้าเวรนั่นว่าเจ้าหน้าที่
อืมอืม
พยาบาลพยาบ
ตำรวจทหา
อืม
าล
รพยาบาลหมอพวกนี้
อืมอืมอืม
งั้นผมเลยว่าคนจำนวนน้อยแม้กระทั่งพระ พระอย่างผมเวลาที่บวชเนี่ยตีหนึ่งถึงจะจำวัด
กัปตันแอร์โฮสเตสก็ต้องข้ามวันข้ามคืน
เพราะนั่งวิปัสสนานั่งทำอะไรต่ออะไรทำวัดค่ำวัดเย็นเพราะฉะนั้นจะเหลือคนจำนวนกลุ่มเท่าไหร่เองครับคุณหมอที่จะเข้าได้ตามนาฬิกา
ก็เขาเขา เขาเขา เข้าใจไงก็เลย
ผมดูแล้วผมงงมากนาฬิกาเรือนนี้เวลานี้ให้ออกกำลังกายตีห้าเหมาะสมที่สุดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันปฏิบัติยากมากอาจารย์หมอ
ใช่เพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีมีตัวช่วย
ต้องปรับเปลี่ยนตัวช่วยยังไงบ้างฮะ
ต้องมีตัวช่วยไงตะกี้ผมบอกตัวช่วยไปตัวแล้วนะ
ครับยา
อ่าเมลาโทนิน
ว่าคุณต้องทำแสงคุณต้องมีเมลาโทนินและคุณต้องปิดไฟให้มืดนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะใช้ได้เรื่องหนึ่ง
อ๋อ
เอาใช้ได้ใช้ได้นะฮะ
สำหรับคนทั่วๆไปนะใช้ได้ใช้ในระดับหนึ่ง
อ่า
เพราะอย่างเช่นพระเวลาปริศนาจะไม่ใช้ไฟอยู่แล้ว
ใช่ไงครับ
นั่งวิปัสสนากรรมฐานแล้วพวกนี้
คือ คืออาจารย์คือหมออาจจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ทำบ้างคือไม่ใช่กิจวัตรประจำวันต้องนอนเที่ยงคืนทุกวันอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ควรจะทำบ้างใช่
นะครับ
ผมเคยนอนสามทุ่ม
ไหมคะ
ครับ
ตีสามมันตื่น
ใช่เพราะมันพอแล้วไงฮะ
แล้วมันก็นอนไม่หลับแต่พอแปดโมงคนงานเริ่มทำงานผมเริ่มง่วงกลับไปนอนต่อ
ใช่ นี่ผมจะ
มันเป็นยังไงอาจารย์หมอ
ผมจะเรียนคุณนิวัฒน์ให้นี่เออเออเข้าใจ
สามทุ่มก็เร็วไปสามทุ่มเร็วไป
อาจารย์หมอว่าไง
เขาจะเล่าให้ฟัง
เออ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 
สามทุ่มเนี่ยสมมติเรานอนแล้วเราก็หลับเลยเราก็จะตื่นมาตอนตีสี่ที่เมื่อกี้ผมบอกอาจารย์
หลับ
ครับครับ
หลับไม่รู้เรื่องเลย
ตื่นตีสี่เนี่ยเขาห้ามนอนต่อหรือห้ามอะไรไปทำงานเลยร่างกายมันก็จะปรับแต่ทีนี้เวลาจะไปทำงานเลยเนี่ยร่างกายต้องการพลังงาน
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องกินอะไรเข้าไป ถ้าไม่กินอะไรเข้าไปร่างกายไม่ได้พลังงานมันก็จะเข้าสู่วงจรเพราะฉันหมดแรงฉันจะไปนอนทีนี้พอไปนอนปุ๊บกลางคืนกลับมาใหม่คราวนี้จะนอนไม่หลับแล้ว
ไม่หลับละเออ
เห็นไหมครับ
ผมไม่มีปัญหาเลยนะ
ก็ไม่เป็นไรคุณได้ลดกรณีพิเศษ
โอ้
แต่ส่วนใหญ่เป็น
โอ้
ผมมาต้มกาแฟดื่มน้ำรอคนงานเริ่มต้นทำงานแปดโมง
เพราะว่า
พี่ทำงี้สิเวลาถ้าพี่เป็นบ่อยๆพี่เรียกคนงานมันทำขนมขาย
มันง่วง เขานอนแล้ว เขาต้องทำงานเช้าแต่แต่มันจะไปเหมาะสำหรับคนงานบ้านนอกอย่างพวกผม
ทำขนมใส่ไส้ขาย อ่า
เข้าใจ
อาจารย์หมอทุ่มกว่าเนี่ยนอนหมดแล้ว
นอนหมดนอนหมดนอนหมด
อุ้ย
แล้วตีสี่ตีห้า
เขาเหนื่อยที่เขานอนเร็ว
ไอไอไฟสีของสีขาว warm light ไม่ได้เปิดทุ่มครึ่งสองทุ่มหลับไปแล้วตีสี่ขึ้นมาแล้ว
ไม่มี แต่ชีวิตคนเมืองไม่ได้
อะไรนะก่อไฟก่ออะไรแล้ว เสียอยู่อย่างอาจารย์หมอปัญหาเกิดลูกดกมากเลย
อะไร
ก็ไม่รู้จะทำอะไรมันมืด
ดก
ไม่รู้จะทำอะไรมันมืด
เออ
ลูกดกเลยออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวหัวปีท้ายปีเลยอาจารย์หมอ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออจริง
อ่ะคุยกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์มาคุยเรื่องนี้ดีกว่า
ครับ ครับ เรื่อง
อย่างไรที่เรียกว่าลงพุงเดี๋ยวเรามาวัดรอบเอวกันจะได้รู้ว่าเอ้ยอย่างนี้เรียกว่าลงพุงหรือเปล่าแล้วเสี่ยงอันตรายขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับผมได้
คุยเพลินเมืองไทย